ที่ผมได้มารู้จัก Summit ก็เพราะได้ภรรยา นะครับ ที่ป่วย ปวดขาเป็นรองช้ำนะครับ และก็มีโอกาสได้ใส่ถุงเท้าคู่เดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา
ปิดนม
ใส่ไปได้แค่ห้าวัน อาการที่เคยเป็นเคยปวด
เดี๋ยวถือให้หน่อยดิ ไอ้พวกนี้
ค่อยๆหายไปนะครับ ผมก็เลยประทับใจในผลิตภัณฑ์ ก็เลยได้ให้เขาเอามาให้ใส่บ้างนะครับ พอผมได้ใส่แล้วผมก็ นะครับ เชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มีโอกาสได้รู้จักกับท่านซุปเปอร์ธีรพันธ์ ราบรื่นได้ดีนะครับ ได้ไปหาที่บ้าน นะครับ แล้วก็มีคุณแม่พัชรินไปด้วยนะครับวันนั้นอีเกิลนะครับ ก็ได้ไปถ่ายทอดไป ถ่ายทอดบอกเล่าในเรื่องของความเป็นมาของบริษัทนะครับ แล้วก็ บอกเล่าในเรื่องของ อ มีรายได้ แล้วก็มีโปรแกรมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าโปรแกรมของเขาเนี่ย ครับนับคะแนนให้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สุดยอดมากๆเลย ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ผมเคยเห็นที่นี่ที่เดียว ซึ่งผมเคยทำ เอ็ม แอล เอ็ม มาก่อนนะครับ เพราะ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ผมเคยทำมันจะเป็นการจับคู่จ่าย นะครับ ถ้าโตข้างเดียวไม่ได้ตังค์นะครับ แต่ที่นี่ทำสายเดียวข้างเดียวได้ตังค์ครับ ผมก็เลยประทับใจนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ผมได้มาศึกษานะครับ ถามว่า ผมเองเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้ครับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เพราะอะไร ผมมีธุรกิจของผมอยู่แล้ว ผมมีรายได้อยู่แล้ว ในการ ค้าขาย กับภรรยาของผมนะครับ ในเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งผมก็มีกำไรไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทถึงสองแสนบาทต่อเดือน ผมไม่ต้องทำก็ได้ครับ เอ็ม แอล เอ็ม แต่ทำไม ถึงเปิดใจให้ผมอยากทำ หนึ่งครับ ผมจะบอกว่าที่ผมอยากทำเลยเนี่ย
โอเค
ผมเห็น ผลิตภัณฑ์ที่มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และผมได้ฟังซุปเปอร์ท่านเล่าให้ฟังในวันนั้นว่า ของเขามีมานานตั้งสามสิบกว่าปีแล้ว ที่ประเทศไทยปีที่ยี่สิบแล้วทำไมผมเพิ่งถึงได้มารู้จัก ในปีที่ยี่สิบนี้เอง ซึ่งผมมองว่า มันเป็นบุญของผมกับภรรยา ที่ได้รู้จัก เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าใครๆจะบังเอิญได้รู้จักมันหรอกครับ ยังมีอีกหลายๆคนในประเทศไทยเราเนี่ยไม่รู้จักซัมมิตครับ แต่บางคนรู้จักครับ แต่ใส่แล้วก็บอกว่าไม่ดีครับ หมายถึงว่าใส่บ้างไม่ใส่บ้าง ไม่มีวินัย นะครับ แต่สำหรับผมแล้วกับภรรยา ผมมองเห็นว่าของเขามันดีมาก ถ้าไม่ดีมันอยู่ไม่ได้ถึงสามสิบปีใช่ไหมครับ แล้วทุกคนนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ท่านใส่อย่างมีวินัยและเชื่อและศรัทธาจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ที่ผมประสบความสำเร็จในวันนี้ได้
ไอ้อ้วน
ผมเอง
ลินนี่
ก็ไม่ได้เก่งมาจากไหน
มันไม่มอง
แต่ผมมีแค่ใจที่มีความศรัทธา ผมศรัทธาอะไรบ้าง หนึ่ง ผมศรัทธาต่อตัวบริษัทครับ บริษัทมีมาแล้ว สามสิบ ปี ถ้าไม่ดีจริงล้มไปแล้ว
ลินนี่ลินนี่
สอง
ลินนี่
ผมศรัทธาในตัวสินค้าครับ
มันไม่มอง
สินค้าเขามีผลงานวิจัยครับ ผลิตออกมาจากผลงานวิจัย มีการทดสอบ มีการ ผลงานวิจัยกับกับคนกับอะไรมาแล้วนะครับ แล้วสามครับ ผมศรัทธาในตัวโปรแกรม โปรแกรมของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ
มันไม่มาอีก
ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย นะครับมีที่ไหนครับ
ยัง
ยอดก็ไม่ต้องรักษา
ยัง
นะครับ
นั่นน่ะจัง
ทำไปแล้ว
โทรเรียกลินนี่มานี่
นะครับใส่ไปแล้วนะครับ สุขภาพดี รูปร่างก็ดีด้วย
เขาต้องรับพี่พงษ์เขาเป็นซุปเปอร์ของพี่พงษ์
นะครับ ที่สำคัญ
เดี๋ยวรับให้
ได้ธุรกิจเป็นของแถม
ได้ขอบคุณ
นะครับ ดังสโลแกนที่ว่าครับสุขภาพคือชีวิตครับ
เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่มองอ่ะแม่
ธุรกิจคือของแถมครับ
อู้
นี่คือซัมมิตครับ
อู้
ครับ จริงๆแล้วผมอยากจะพูดให้มากกว่านี้นะครับ แต่พอดีมันหมดเวลา เวลาเขากำหนดให้มาแค่นี้ ผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาอยู่ในบริษัทซัมมิตเราเนี่ย
เออมันไม่มอง
ถือว่าเป็นผู้โชคดีครับ ถือว่าเป็นผู้มีบุญครับ
ขอบคุณแม่
เพราะถ้าไม่มีบุญแล้วรับรองว่าไม่มีใครได้มาอยู่ตรงนี้ได้
เดี๋ยวเราทำยูทูบ
ครับ และ ผมมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำซัมมิต และผมขอสัญญาว่าผมจะสร้างองค์กรจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดในโลก สวัสดีครับ
เอ๊ะ พูดดีไหม
คุณทำได้ค่ะ
ยอดนะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่าน super new super ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สรุปจบหมดเรียบร้อยแล้วเนาะท่านซูเปอร์เขาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย นะคะ ในนี้มีใครคิดว่าตัวเองอะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยกมือขึ้นค่ะ แล้วมีใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่เชื่อเต็มร้อยยกมือขึ้นค่ะ ว้าวแม่ Eagle Super Agent ทั้งหมดเลยนะเนี่ยนะคะสรุปค่ะพยายามบอกกับตัวเองนะคะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ทุกท่านกำลังจะเชื่ออยู่อะค่ะเอาให้มันเป็นร้อยนะคะแม่เคยบอกว่า เอ่อไม่เชื่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นมะเร็งร้ายทำลายความเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเราหายไปได้ทั้งหมดเลยค่ะสรุปนะคะค่ะวันนี้นะคะฟังแล้วเอาลงมือทำแล้วก็เชื่อเชื่อทุกอย่างที่เมื่อกี้ที่พูดมาเชื่อทุกอย่างที่เราคิดนะคะที่จะเชื่อนะคะเดี๋ยวไปได้เองเรื่อยๆนะคะซุปเปอร์เองก็เคยไม่เชื่อมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากฟังประสบการณ์ทั้งหมดในขุนพลเอเจนต์หรือในลิลลี่ทั่วๆไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัดออกไปค่ะก็เลยกลายเป็นทุกวันนี้ได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน